คุณผู้ชมคะเกิดเหตุขึ้นอีกแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคเนี่ยค่ะได้ออกมาแชร์เพจอวตารเพจหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นการแชร์ออกมาให้ทุกคนทราบเลยค่ะว่าเพจเพจนี้นะคะเหมือนว่ามีการคุกคามแล้วก็มีการโทรไปสาปแช่งนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ได้ออกมาแชร์แบบว่าไม่ได้ปิดโปรไฟล์ไม่ได้ปิดรูปปกแต่อย่างใดนะคะคือแชร์ให้เห็นเลยค่ะว่าเป็นเพจเพจนี้นะคะซึ่งมันก็เป็นเพจอวตารอยู่แล้วนะคะไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นเพจของใครนะคะแต่ถ้าสืบก็น่าจะรู้นะคะคุณผู้ชมคะถ้าบอสนุเอาเรื่องจริงๆรู้แน่นอนค่ะว่าเป็นของใครนะคะคุณผู้ชมคะแต่อันนี้นะคะก็คือออกมาแชร์ให้ทุกคนเห็นนะว่าคนคนนี้แล้วก็เพจเพจนี้เป็นคนที่มาสาปแช่งนะคะว่าร้ายเสียหายนะคะคุกคามมั่วซั่วเลยค่ะคุณผู้ชมคะโดยที่บอสนุหมอลำเสียงวิหคได้ออกมาโพสต์แชร์เตือนทุกคนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บอกให้ทราบนะคะว่าบอสนุกับบอสนกเนี่ยค่ะโดนนะคะคุณผู้ชมขาโดยการโพสต์นะคะโดยแท็กบอสนกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าอวตารนี้เคยโทรมาสาปแช่งบอสนกว่าร้ายให้เสียเสียหายตั้งไลน์เป็นบอสนกขึ้นมาแล้วคุยกับตัวเองว่าบอสนกคุยกับตัวเองทุกคืนอ่า แปลกอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าป่วยหรือเปล่านะอันนี้จริงก็ไม่ได้ว่าหรอกค่ะแต่ว่ามันอาการนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมันไม่มีใครทำกันเนาะอืม แล้วก็สร้างข้อความเสียหายว่าบอสนกอยู่ๆวันดีคืนดีโทรมาขอโทษนุว่าตัวเองเข้าใจผิดว่าบอสนกค้างค่าหวยเออแล้วก็กลับไปเป็นบ้าคุยกับตัวเองต่อมโนข้อความและรูปภาพขึ้นว่าบอสนกโชว์อวัยวะเพศให้ตัวเองดูอ่ะ ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคือ คือร้ายแรงอยู่พอสมควรนะคะเนี่ยแล้วแคปหน้าจอส่งให้คนอื่นดูว่าคุยกับบอสนกทางไลน์ฟังเด้อบอสนกไม่เคยคุยไลน์ส่วนตัวกับใครนอกจากกลุ่มของบ้านฮักแฟนคลับ สี่ถึงห้า บ้านที่มีในกลุ่มประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คนค่ะ โปรดหยุดพฤติกรรมแบบนี้ที่อยากสร้างความเสียหายให้กับบอสนกไม่มีประโยชน์โอเคเนาะ ฝากทุกคนไปกดรายงานเพจ อันนี้น้อยครับขอบคุณครับนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาชื่อเพจบัวตูมบัวบานนะคะซึ่งคำว่าบัวเนี่ยเป็นไม้โถนะคะคุณผู้ชมขา อ่ะเป็นเพจเพจนี่เนาะ จริงก็อยากอยากแชร์ให้ทุกคนดูอะค่ะว่าเออเป็นแบบนี้นะคะที่จริงอ่ะมันก็ไม่สมควรที่จะปิดหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นเพจอวตารแล้วก็สร้างความเสียหายนะคะคุณผู้ชมขายังไงก็ฝากไป กดด้วยละกันนะคะรายงานช่วยกันไปเนาะก่อนจะสร้างความเสียหายให้ศิลปินไปมากกว่านี้นะคะคุณผู้ชมขาอนาคตเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าจะลามปามไปถึงศิลปินท่านอื่นหรือไม่นะคะอันนี้คือบอสนุได้ออกมาเตือนแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยช่วยกันนะคะช่วยกันแชร์นะคะช่วยกันไป กดรายงานไปดูด้วยนะคะว่าเป็นจริงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ฝากทุกคนไปให้กำลังใจด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าครั้งนี้นะคะถือว่ามันเป็นเรื่องที่หนักอยู่นะคะคุณผู้ชมมันไปทางแบบคุกคามทางแบบเรื่องเพศก็ยังมีอะค่ะคุณผู้ชมค่ะคือมันเกินไปเนาะบางทีนะคะเราก็ไม่อยากเจอหรอกค่ะเราเองเนี่ยเจอแบบอย่างคนที่แบบว่า โทรมาบ้างอาจจะแชทมาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนอย่างเราอ่ะคนธรรมดาอย่างเราก็ยังเจอเลยนะคะอันนี้คือคุกคามศิลปินนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งมันก็หนักพอสมควรนะคะคิดเองเออเองนะคะไม่รู้ว่าป่วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะแต่ก็อย่างว่าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ ไม่อยากจะให้มันเป็นเรื่องที่มันหนักกว่านี้นะคะไม่อยากให้มันแบบถึงแบบตำรวจตำรวจอะไรแบบนี้เนาะเราก็ช่วยกันแชร์และกันค่ะแล้วก็เตือนๆกันไปนะคะแล้วยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมขาบางครั้งเนี่ยมีคอมเมนต์ให้บอสนกเสียเสียหายนะคะหลายเรื่องหลายราวลามปามไปถึงครอบครัวเนี่ยก็มีนะคะคุณผู้ชมอันนี้บอสนกเพิ่นไปแจ้งความเอาเรื่องนี่ก็ดีปันใดแล้วเด้อันนี้คือออกมาแชร์ให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเนี่ยเพจเพจนี้นี่แหละค่ะที่สร้างความเสียหายณตอนนี้อยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากทุกคนนะคะไปช่วยกันสแปมนู่นนั่นนี่ดูเอ้ยบอกได้ป่าวะก็ฝากทุกคนนะคะช่วยกันแชร์อ่าไปดูเพจนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็กดตามที่บอสนูเพิ่นบอกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ บางคนก็บอกว่าจัดการบ้างเถอะค่ะสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง กว่าจะมีวันนี้ได้ทำไมถึงให้ใครก็ไม่รู้มาทำลายคะ คนบางประเภทต้องให้กฎหมายจัดการค่ะอ่านี่แหละค่ะบางคนก็อยากให้ดำเนินคดีอยากให้จัดการทำกฎหมายนะคะพี่น้องคะเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าเขาจะหยุดเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเจอมาแล้วแล้วก็คิดว่าถ้าตักเตือนไปนะคะก็คงบ่หยุดอาจสิเกิดขึ้นอีกแค่อาจจะเงียบไปบางบางประมาณแบบบางเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะเกิดขึ้นอีกทำอีกเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมจีดเองเนี่ยก็อยากให้พี่น้องนะคะแชร์ต่อกันไปเรื่อยๆบอกต่อกันไปแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือบอสนกเนี่ยไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้ก็คือน่าจะเสียเวลาพอสมควรนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่างขนาดนั้นเนาะแต่ถ้ายังบ่หยุดนะคะเพิ่นอาจจะดำเนินคดีตามกฎหมายแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันบางทีมันคุกคามเกินไปนะคะแล้วก็ทำลายชื่อเสียงไม่พอมันลามปามไปถึงครอบครัวแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือมันเยอะเกินไปนะคะบางทีเนี่ยคนก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วไปสร้างความเสียหายบางคนเนี่ยค่ะไม่รู้หรอกค่ะได้ยินเพจอวตารบางเพจเนี่ยแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเขาก็แอบสงสัยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะบางคนเนี่ยไม่รู้ลึกรู้จริงนะคะบางทีอาจจะยังไม่รู้จักบอสนกจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแค่รู้สึกว่าชื่นชอบแบบเพิ่งมาเคยเห็นเพิ่งมาเคยชอบแล้วไปเห็นข้อความที่มันทำให้เสียหายอะค่ะมันก็เฮ็ดให้แบบชื่อเสียงบอสนกเพิ่นตกแล้วก็ลดลงนะคะพี่น้องคะถือว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องดีพอสมควรแต่ยังไงนะคะคุณผู้ชมถ้าไม่จบเพียงแค่นี้ไม่หยุดนะคะยังไงบอสนุนะคะก็ต้องดำเนินคดีค่ะแล้วก็บอสนกนะคะเพิ่นก็เสียชื่อเสียงก็ยังไงก็ต้องจัดการค่ะพี่น้องคะจึงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันค่ะพี่น้องศิลปินนะคะโดนแบบนี้คือบ่อยมากๆเห็นข่าวบ่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโดนคุกคามโดนนู่นนั่นนี่นะคะพี่น้อง อ่านี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเห็นใจด้วยนะคะยังไงแล้วนะคะศิลปินทุกคนเขาก็มีหัวใจก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปอย่างพวกเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ไม่อยากให้เพิ่นเสียชื่อเสียงนู่นนั่นนี่เนาะค่ะพี่น้องก็ฝากแชร์นะคะแล้วก็ไปกดเพจเพจนี้ด้วยละกันนะคะพี่น้องคะบอสนุเนี่ยก็โพสต์ให้กำลังใจบอสนกอยู่ตลอดนะคะคุณผู้ชม ตาลูกโตนแท้น้อยอีนางเอกของแม่อย่าไปสนใจพวกที่มาแซะหนูนะลูกสัมภเวสีอยากโผล่มาให้คนเห็นตัวตน มานก็คือมานเนาะอาสันพี่น้องแต่อยากว่าหนูกับว่าโลดบ่ได้สนใจเด้ งานเฮาเข้าทุกมือมือละสองงานแน่สามงานแน่มือนี้ฮอดสี่งานมีความสุขไปเลยชีวิตเฮาเด้อนี่แหละค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะบอสนกเนี่ยก็เจอดราม่าบ่อยยังไม่จบเลยค่ะเรื่องอรชรนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่งหญิงนะคะก็คือแสดงเรื่องอ่าแม่ย่ารับบ่ได้ลูกไผ่เป็นกระเทยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็โดนดราม่าว่าพระเอกอะไรทำไมมาแต่งตัวแบบนี้นู่นนั่นนี่แต่งตัวเป็นกระทงกระเทยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะบอสนกก็ได้พูดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะแล้วก็แล้วแต่จะชอบนะคะไม่ชอบบอสนกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าการแสดงก็คือการแสดงอย่างที่ว่าเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจังใดแล้วนะคะบนเวทีก็คือการแสดงลงมาก็เป็นบุคลิกอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้องคะอยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมในการแสดงดีกว่าเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะแสดงง่ายๆนะคะที่เล่นได้ทุกบทบาทขนาดนี้ร้ายก็ได้พระเอกก็ได้นะคะเป็นสาวสองก็ยังได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะคือต้องชื่นชมในความสามารถดีกว่าที่จะไปดราม่าแล้วก็ดูถูกกันเนาะคุณผู้ชมค่ะเอออยากให้กำลังใจเป็นที่ อยากให้กำลังใจไปในทิศทางนี้หลายกว่านะคะพี่น้องอ่ายังไงก็เอาเป็นว่าเราก็ให้กำลังใจแล้วก็ support ศิลปินที่รักกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะเข้าไปดูด้วยนะคะคุณผู้ชมไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับเพจอวตารเพจนี้อยากให้ทุกคนนะคะไปช่วยแชร์แล้วก็ไปช่วยกดคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเพจอวตารบัวตูมบัวบานนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าสร้างความเสียหายมากมายจริงๆค่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะลามปามไปถึงศิลปินท่านอื่นไหมนะคะยังไงก็ฝากไปดูด้วยก็แล้วกันค่ะนี่นะคะเดี๋ยวจิงขึ้นขึ้นไว้ให้ดูเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตคิวงานกันต่อแล้วกันเนาะ สำหรับคิวงานนะคะหมอลำเสียงวิหคนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คคิวงานสำหรับวันนี้ก่อนแล้วกันค่ะในวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบสี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ การแสดงหมอลำเสียงวิหกนะคะอยู่ที่บ้านขุมดำเอ้ยบ้านขุมคำนะคะอำเภอวังหินนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชมค่ะ พี่น้องชาวศรีสะเกษนะคะแวะเวียนไปเบิงได้เนาะอยู่อำเภอวังหินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยค่ะจะเป็นไลฟ์เสียงวิหคออนทัวร์ปี ห้า นะคะเป็น อี พี ที่ สามสิบ ค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถซื้อบัตรจับจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะก็ฝากติดตามผลงานด้วยกันแล้วกันค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ